สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กันนะครับ ผมก็วันนี้เรื่องของทัศนฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ จัดมาให้เหมือนเดิม 2 คู่นะครับผม อันดับแรกนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับ ผมก็มีทางเลือกมากมายนะครับ เอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับ มั่นคงปลอดภัย 100% นะครับ ถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้นะครับ ที่ @line478PSGYW นะครับ วันนี้นะครับเรื่องของทัศนะจัดมาแล้ว 2 คู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนเลยละกันนะครับ จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ระหว่างลีดส์พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็ ลีดส์นะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 12 นะครับ 32 คะแนนจาก 24 เกมนะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่ 14 นะครับ 30 แต้มนะครับ ก็ตามหลังอยู่ 2 คะแนนด้วยกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นการพบกันนะของ 2 ทีมที่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลักๆเลยคือจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับผม อย่างลีดส์เนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรุกเป็นจุดเด่นนะคือจัดจ้านหวังผลได้แล้วก็แบบมีความเร้าใจสูง แต่ว่า ทุกๆเกมพวกเขาจะเสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับผมคือเอาง่ายๆคือเสียทุกเกมอ่ะ ยิงเยอะก็เสียเยอะอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นทีมที่เน้นเกมบุกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับการได้1แต้มจากเชลซีมาถือว่าน่าจะ ได้ความมั่นใจกลับมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะได้มาไม่เยอะเพราะว่าที่ผ่านมาผลงานแย่มาตลอดนะคือเกมรับเนี่ยเสียประตูเยอะมากจริงๆนะครับผม ซึ่งผมมองว่าวันนี้ในภาพรวมก็ยังมองว่ายังไม่ได้ดูดีกว่าลีดส์เท่าไหร่ผมคิดว่าวันนี้เล่นในบ้านของลีดส์ด้วยนะครับบวกกับเป็นทีมที่เกมรุกดีกว่าแบบชัดเจนอยู่แล้วผมคิดว่าวันนี้ถ้าต้องเลือกเชียร์สักฝั่งที่แบบมีโอกาสชนะมากกว่าผมคิดว่าลีดส์คือทีมนั้นนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่าง ผมไปดูนี่แล้วกันนะครับเป็นลาซิโอเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ลาซิโอ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าการเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยปอนต่อปอนพวกเขาเป็นรองบาเยิร์นแบบ 100% อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังผลงานค่อนข้างโอเคนะชนะมา3จาก4เกมหลังสุดมีแพ้เกมเดียวคือการแพ้อินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีสถิติในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะลาซิโอชนะในบ้านมาติดต่อกัน7เกมรวดแล้วจากทุกรายการนะผลงานดีจริงๆนะครับผมส่วนบาเยิร์นนะครับโอเคอย่างที่บอกไปคือว่าเป็นทีมที่ดีกว่าจริงๆแหละนักเตะดีกว่าคุณภาพประสบการณ์ดีกว่าแต่ว่าบาเยิร์นช่วงหลังก็มีแผ่วให้เห็นเหมือนกันนะ เสมอบีเลเฟล 3-3 แล้วก็แพ้แฟรงก์เฟิร์ตในเกมล่าสุดมานะครับวันนี้ต้องบุกไปเยือนอิตาลีด้วยผมคิดว่า น่าจะเป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับในการที่จะเก็บชัยชนะได้นะวันนี้ราคาเปิดมาค่อนข้างจะสูงด้วยนะเงื่อนไขก็คือ1ชั้นนะกำแพงนะครับ ก็ชนะ1ลูกก็คือเชียร์ฟรีนะครับผมต้องชนะ2ลูกถึงจะ ได้เฮผมคิดว่าวันนี้ไม่ง่ายนะเพราะว่าลาซิโอผลงานในบ้านอย่างที่บอกว่าคือดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเต็มที่ถ้าเกิดแพ้นะครับก็น่าจะแพ้ไม่ขาดหรอกนะครับเผลอๆอาจจะยันเสมอได้ด้วยนะผมคิดว่าวันนี้อย่างน่าเลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอนะครับผม สรุปแล้วนะครับ2คู่ประจำวันนี้ผมก็ให้เลือกมองไปที่ ในส่วนของ ลีดส์ยูไนเต็ดและก็ลาซิโอนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับก็มีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับผมถ้าสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้ที่ @line478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ